มาแต่ไทย
ใช่ค่ะ
มาแต่ประเทศไทยหมดเลยวันนี้
จ้า ใช่
โอ้ <laughs> ต่อรองอะแท้ว่า ขอให้เฮงๆ เด้อ บอกเลยว่าคนหลายแฮง
สบายดี สบายดีกันหมดทุกคนเด้อ สบายดีกันยามแลงๆ เนาะ มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ริมโขงหรือแคมโขงนั่นเองเนาะ เนื่องจากว่าทางฝั่งลาวเฮาตอนนี้ก็คือมีงานเนาะ นั่นก็คืองานบุญออกพรรษาหรืองานบุญช่วงเฮือนั่นเองเนาะ ทุกๆ ปีเพิ่นจะได้จัดขึ้นที่ท่าวัดจันทน์หรือริมโขงนั่นเองเนาะพี่น้อง งานบุญปีนี้ก็คือบอกได้เลยว่าคึกคักอลังการแฮงเนาะพี่น้อง แล้วมื้อนี้เนาะ น้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งบรรยากาศในงานบุญเนาะ ซึ่งงานบุญแท้ๆ แม่นวันที่ 29 30 เนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิมีหยังแปลกหูแปลกตาบ่พี่น้อง บรรยากาศอยู่ในงานก็สิประมาณนี้เลยเนาะ คนกำลังเริ่มมาเนาะพี่น้อง คือเฮามาไวหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าบ่น้อยแล้ว ตอนเฮาออกมาจากห้องหากะ 4 โมงเนาะ ส่วนมาฮอดพี้ก็ประมาณ 5 โมง แต่ว่าช่วงนี้อากาศเริ่มค่ำไวเนาะพี่น้อง ท้องฟ้าก็คือแบบมืดๆ ไวหน่อยหนึ่ง ก็คือบอกกันเลยว่ามาแล้วคือแบบเครื่องหลายแฮงเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องบักหลายๆ เนาะ เบิ่งทางใดก็บ่ฮู้ว่าสิไปเลือกทางใดก่อน มีแต่เครื่องโตงามๆ เลยเนาะ บรรยากาศคนกำลังเริ่มลุมาเนาะ ช่วงนี้นะ อากาศพอดีคักเลยเนาะ น้องบอมน้องยูก็เลาะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็แนมซ้ายแนมขวาเลย บ่ฮู้ว่าสิเข้าฮ้านเดอฮ้านใด ก็มีแต่เครื่องงามๆ เลย แนมไปแนมมาก็มาสะดุดตาอยู่ฮ้านนี้เนาะ เกิบทุกอย่าง 25,000 กีบเนาะ 25,000 กีบ เฮาก็เลือกแหละ แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วน้องบอมนี่คือสิมักเกิบคู่นี้เนาะพี่น้อง เกิบตีนเป็ดหรือตีนอิหยังสักอย่างเลยเนาะ <laughs> โอ้ย แต่ว่าใส่บ่ได้เนาะ เบอร์ใหญ่เกินไป เฮาก็เลยว่า โอ้ย อย่าเด้อเนาะ โอกาสหน้าก่อนจึงสิมาซื้อ ยังหลายมื้ออยู่ เพิ่นยังบ่ทันย้ายหนีดอกเนาะ ประมาณ 3-4 มื้อพู้นแหละ เพิ่นลิ้นเนาะ ย่างไปย่างมา เฮาก็มาพะวออยู่บ่อนนี้เนาะ ก็คือเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางริมโขงเนาะ สองฝั่งไทยลาว ก็คือบอกเลยว่าบรรยากาศดีแฮงอยู่ทางฝั่งนี้ก็ได้เนาะทุกคน ทางฝั่งนู้นเดเป็นจั่งใดเด คึกคักอยู่บ่เนาะ คือบอกเลยว่าเป็นจั่งใดก็ข้ามมาลิ้นทางฝั่งนี้ได้เด้อเนาะ เห็นแล้วคิดฮอดบรรยากาศตอนยังน้อยๆ เลยเนาะ โอ้ย สัตว์ปุมเป้าเอย ขี่รถซิ่งเอย ขี่สไลเดอร์ ขี่สิงช้าสวรรค์ มีแต่อันคักๆ พี่น้อง อันลิ้นอยู่กองพี้ก็ได้นะ บรรยากาศก็คักแฮงเนาะ ทางนั้นก็สิเป็นฝั่งไทยเนาะ น่าจะแม่นหนองคายเนาะพี่น้อง คือบอกกันเลยทางนี้ก็คึกคักแฮงเนาะ
ตอนนี้ก็คือเราก็พากันมาซัดปูเปาเนาะ <laughs> มาแรกก็คือเข้าทานซัดปูเปาโลด เฮามีงบคนละเท่าใดก็
200,000
เฮามีงบคนละ 200,000 เนาะทุกคน ไป ดຽວຊິໃຫ້ນ້ອງบอมซัดปูเปาลองเบิ่งเนาะ ຊິໝານບໍ່ ຄືບອກເລີຍວ່າຜູ້ສາວອັນນີ້ซัดหมานๆ เลย โอ้ย คนละ 5,000 เนาะ ເອົາດີໆໄດ໋ ເອົາດີໆໄດ໋ ປ່ອຍ ປ່ອຍ ຢ່າໄປແທກຕາລູກຄ້າໄດ໋. ໂອ້ ຕອນນີ້ກໍຄືນ້ອງຢູຊິລອງຊັດເບິ່ງເນາະວ່າຊິຖືກເທົ່າໃດເນາະທຸກຄົນ. ຄັນນ້ອງຢູບໍ່ໄດ້ກໍຄືເຈັງເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ ລູກແລກແຮງໝານ. ໂອ້ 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 ນ່າ ເອົາອີກ ເອົາອີກ ຢູ ເອົາອີກ. <laughs> ໃຫ້ນ້ອງบอม ໃຫ້ນ້ອງຢູ. ຕົວໃຫຍ່ເດີ. ກອງເຊຍເດ້ນີ້. ໂອ້ຍ. ແລ່ນນຳເປັດກໍພໍແລ້ວ ແລ່ນນຳ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຖືກກັບພວງ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມັນກອດຫົວອອກ. ຕอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วเนาะทุกคน ก็คือซัดปูเป้า 20,000 กีบ ได้น้ำตุ๊กเดียว แล้วเป็นประวัติศาสตร์ น้ำตุ๊ก 20,000 เลยทุกคน
ເສຍແຕ່ແລກນ້ອງบอมໝົດແລ້ວ.
ອັນນີ້ແມ່ນນ້ອງຢູຊັດໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ຄືໄປຊື້ຢູ່ນອກກະຕຸກ 10,000 กีบ.
ບໍ່ເປັນເດີ ບໍ່ເປັນເດີ ຫິວນ້ຳແລ້ວເຮົາກໍກິນອັນນີ້.
ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄປຊັດປູມເປົ້າມາແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຊິພາທຸກຄົນມາບ່ອນນີ້ເນາະ ກໍຄືຄົນຫຼາຍແຮງບ່ອນນີ້ນະ ຄົນຈົນແໜ້ນ. ຕອນແລກຄິດວ່າເພິ່ນເຮັດຫຍັງເນາະ ກໍຄືພໍແຕ່ມາຮອດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ໂອ້ ເຂົ້າໃຈເລີຍ ນັ້ນກໍຄືໂຊນຂາຍຂອງກິນເນາະ ສົມພໍຄົນຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ຂອງກິນກໍຫຼາກຫຼາຍຢ່າງແຮງເນາະ ມີແຕ່ອັນແຊບໆເທົ່ານັ້ນເນາະທຸກຄົນ ຄືປີ້ງປາໝຶກເອີຍ ປີ້ງຮອດດອກ ປີ້ງລູກຊີ້ນເອີຍ ແບບນີ້ນະ ໂອ້ຍ ຫຼາຍ ເປັນຕາແຊບຂະໜາດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
25,000 กีบค่ะ 25,000 กีบ ทุกไส้เลยจ้า
25,000 กีบ
ใช่ค่ะ
โอ้ พี่เขามาขายของอยู่ไทย
หมูหยองพริกเผา ลูกเกด ฝอยทองค่ะ
ອັນນີ້ແມ່ນຮ້ານມາຂາຍຢູ່ ມາແຕ່ປະເທດໄທໝົດເລີຍຫວານີ້?
จ้า ใช่
ໂອ້ ທຸກຮ້ານເນາະ.
ຊື້ຊ່ວຍເຂົາ.
นี่ อันนี้เพิ่นจะมาแต่ประเทศไทยเนาะทุกคนมาขายอยู่
มันเป็นไส้ที่ขายดีค่ะ
เนาะ
มันอร่อยทุกไส้เลยคัดมาหมดแล้วจ้ะเป็นคัดไส้ที่ขายดี
เพิ่นขายอันนี้แม่นฮ้านขายหมูฝอยอันนั้นก็ขาย คอบเคียบหมูประมาณนี้เนาะทุกคน 25,000 กีบ
โอ้มื้อนี้มันสิออกเลยจากแตน
บ่มีเล็กยากระแตน
ก็5,000 กีบเอาสีไปเลยเนาะ
ซื้ออุดหนุนพี่เขาเนาะเพิ่นมาขายแต่ไก่ทุกคนเพิ่นมาขายแต่ไก่มาแต่ทางฝั่งไทยเนาะ
ตัดสั้นได้เลยครับ แวะชมดูได้นะฮะปีละครั้งปีละหนนะข้ามมาจากหนองคายเลยครับ
โอ้ข้ามมาจากหนองคาย
คนไหนไปเที่ยวหนองคายก็ไปได้นะฮะที่บิ๊กซีโลตัสเลยนะครับ เส้นละ100 บาทเท่ากันเลยครับนะ ข้ามมานี่ก็ไม่ได้ขึ้นราคาราคาเดียวกันทุกแบบทุกรายการเลยพอดีน้องเลยพอดีสวย30,000นะ พอดี 30,000 2 อัน 50ยังไงแม่จี้เลยนะ
ย่องคนจริงเนาะ <laughs> ย่องผิดคนซะด้วย
ได้จี้พร้อมเลยครับน้องไปเที่ยวให้ติดก็ได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะตรงสะพานนะสะพานทางเชื่อมอะตึกเก่าตึกใหม่นะ
โอ้ เพิ่นข้ามมาแต่
ขายทุกเสาร์อาทิตย์อะ
ฝั่งไทยพุ่นเนาะทุกคน
ไปแล้วไปเปลี่ยนแล้วบ่ให้เปลี่ยนเฮ็ดจังได๋ล่ะพี่
อ๋อให้ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่ดำหรอกเพราะว่าคำนี้อยู่เจ้าเดียวแล้วครับในหนองคายเนี่ยใน เวียงจันทน์เนี่ยมีขายอยู่เจ้าเดียวแหละเงินไทยเนี่ย
คือ ตีมาจากเหรียญแบบนี้ว่ะ
เออใช่จ้ะ
อ๋อนี่เพิ่นตีเนาะทุกคนเพิ่นตีเอามาจากเหรียญ
เออสายคอสายคอ
จากบาท
ได้จี้ด้วยนะสายคอสายคอได้จี้ด้วย
1 บาททุกคน1 บาทแม่นบ่ โอ้
สายคอสายคอได้จี้พร้อมเลยนะ
งาม
สายคอได้จี้พร้อมเลยครับ เส้นละ65,000ครับเงินบาท100 บาทจ้ะ
เส้นละ100เนาะทุกคนตีเป็นเงินกีบก็ 69,000 กีบเนาะ69หรือ
แต่นี่วง 30,000น้อง 2 วง 50
ตกวง 40บ่ได้หวะ
65แหละ
เอาเราลองเลือกดูก่อน
อันเพิ่นมีลดให้เพิ่นมี แหวนลดได้วงละ20,000 กีบ
<laughs> เฮ้ย
เอา
หลุดได้วงหนึ่งฮะอันนั้น
เออวงหนึ่ง30วงหนึ่ง20,000แต่ว่าต่อรองอีกเป็นวงหนึ่ง20,000ต้องทำใจเด้อ
เออเออเออ
เดี๋ยว
คันว่าเห็นเขาสองคนแล้วต้องทำใจต่อรองนะ
เดี๋ยวหนุ่มๆมาขอเดี๋ยวเขาน้องขอค่าดองเขาหลายเดี๋ยวเขาจะต่อน้อง
<laughs>
โอ้ยตอนนี้ยังไม่มีคนมาขอเลย
อนาคตอนาคต
โอนก่อนล่าสุดคืออันต่อรองอะแถวว่า
ใจเด้อ
ขอให้เฮงๆเด้อ
ถ้าใครไกลไปไกลมาก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นเด้อเนาะอ่านอยู่แถว
มาหมูมาซื้อเด้อ
อันนี้แม่นอยู่แถวใกล้ใกล้ทางไปสีหอม โซนสีหอมอยู่ทางนั้นย่างขึ้นมาหน่อยนึง
ไปบัดนี้เฮาก็สิได้อยู่ประมาณ
อะไรสดอ่ะ
บ่
ลง YouTube ได้อยู่สะคอกับ แหวนเนาะทุกคนไป
ขอบใจเด้ออันนี้มื้อใด ตั้งฮอดมื้อใด
ตั้งถึงวันที่30ไป
เด้อขอให้มันเฮงเด้อ
โห ทุกคนตอนนี้เขาบอกเลยว่าคนหลายแฮง
อันสกัดยาวเล
เป็นแถวอยู่เนาะคนหลายแม่นเพราะว่าตอนนี้ก็คือเริ่มเป็นเวลาที่แบบ7 โมงแลงแล้วเนาะตอนเรามาเมื่อกี้หั้นยัง6 โมงอยู่นะบอมเนาะ5 โมง6 โมงตอนนี้ก็7 โมงแล้วคนก็เริ่มหลายอยู่ละ พู้นน่ะ คันว่าสิไปสิเด้อหั้นน่ะก็ต้องแบบ
คันว่าฮอดมือมันแท้คือสิไปบ่ได้เลย
บ่ เอาเสือกฟางมามัดก้นแล้วย่างต่อยๆกันไป <laughs> จึงบ่หลงคนเด้ หลังจากที่เฮาย่างเลาะไปเลาะมาได้เกือบ2 ชั่วโมงแล้วเนาะทุกคนเฮาก็พากันมาเจอยูทูบเบอร์เหมือนกันเนาะทุกคนก็อาจจะคุ้นเคยนี้ไอเทอรี่เนาะทุกคน
ฮะใครไปแล้วอะ ไปแล้ว
<laughs> โดย พาเมียมาอันเลาะซื้อเครื่องเนาะมาดนแล้วเนาะอายก็ได้เนาะ
แม่น
โอ้ทุกคน
มารอแล้วพอกัน <laughs> บ่ได้นัดกัน
แม่น <laughs> เลาะไปเลาะมาพอกันเนาะ ก็คือพากันมาเลาะซื้อโซงให้น้องบอมซื้อโซงเนาะทุกคน เพราะว่าโซงน้องบอมมันมีแต่สองสามตัวเนาะตัวใดก็นุ่งบ่ได้แล้วเพิ่นว่า เลือกไปเลือกมาเนาะเลือกเท่าใดก็บ่เอาจักโตบัดสุดท้ายก็ได้ เลือกตั้งแต่ตอนเด้อพุ่นละไปเสาะซื้อโซงเนาะแต่ว่ายังบ่ทันแล้วจักเทื่อเนาะ สิกลับแล้ววันนี้
ยังไปรอ
โอ้
ต่อกัน
เลาะทางนี้มาวะ
แม่น
โอ้เฮาพัดเลาะทางนั้นมาเนาะ
ไปจอดรถเท่านั้นแหละก็รอขึ้นมา
<laughs> ต่างกัน เลาะเท่าใดก็บ่แล้วจักเทื่อ
งานใหญ่ๆเนาะ
<laughs> แม่น
คนก็มาหลายอยู่ได้
แม่นคนมาหลายได้คันว่ามื้องานนี่แฮ่งสิบ่เฮอว่าเลยจับกันเอาเสือกฟางมามัดจับต่อกันไป
กันลงกันบ่
<laughs> แม่นล่ะ
คนหลาย
มีแท้ได้ลงกันนี่ ขนาดว่ายังบ่ทันฮอดยามบุญแท้ๆเด้อเนี่ยคนแต่ว่ายังหลาย ไปแถวนั้นทันได้บุญอยู่แถวนั้นนะลงไปกองหันโดย
เออ เขาเจ้าขายเครื่องตามแคมทางเหรอบ่
แม่นอันแถวแคมทางนั้นมีแต่บูธส่วนหลายนะ
เออเขาเจ้าขายแล้วแม่นบ่
แม่นขายแล้ว นี่เนาะเดี๋ยวให้น้องบอมเลาะซื้อเครื่องก่อนเนาะทุกคน
ได้
เพิ่นยังเลือกบ่ทันได้เนาะ
ไปรอต่อ
โดยโชคดีเด้อ <laughs> บาย <laughs> เลาะเนาะทุกคนเราก็ได้ต่างคนต่างมาเลาะงานจังซี่หั้นนะโดนๆจะมีเทื่อหนึ่งเนาะ มาก็มาเจอกันเนาะทุกคนบังเอิญเจอกัน ได้หรือยังน้องบอมน้องอยู่ท่านานแล้วเด้อตั้งแต่ว่าสองเกือบชั่วโมงแล้วมาอยู่ห้านนี้ <laughs> เบิ่งคนก็หลายแฮงเนาะพี่น้องพุ่นน่ะ
สั่นละโซกเธอเทียบตาย
<laughs>
โทรศัพท์ก็บ่มีอีกตายก็คักว่ะ
โทรศัพท์ก็บ่มียานอันเด้อ เป่าประกาศตัว ตามหาน้องคอยว่าสิ เป่าประกาศเด้อซื้อมาพบกันอยู่
แก้ว แก้วมันก็เย็นๆหน่อยนึงว่าติ
<laughs> มาพบกันอยู่ที่คอกรถเด้อให้เพิ่นเป่าประกาศเธอนุ่งเสื้อสีฟ้าเอื้อยค่อยจะนุ่งเสื้อสีอันสีขาว
สีขาว สีขาวปนน้ำตาล
<laughs> คอตะมูคอตะมู เบิ่งคนก็หลายแฮงเนาะ เฮาได้แล้วบ่บอมนี่ในสุดเฮาก็ได้แล้วเนาะทุกคนเบิ่งเครื่อง
คน บ่แม่นเครื่องเฮาผู้เดียวเนาะอันนี้เป็นเครื่องหลาน
อันนี้ เครื่องสองคนกับเครื่องหลาน
เครื่องหลานก็คือ
เครื่องหลานผืนหนึ่งแล้วก็เครื่องเฮา
คัน อยากซื้อแบบคู่หนึ่งซำนี้เนาะ
รวย
รับประกันว่าหมดคู่หนึ่งเป็นล้านแน่นอน
ไปจึกเลข800 ล้านก็จึงมาซื้อ
ซื้ออันนี้ขนาดว่าอันนี้
<laughs> งบคนเท่าไหร่งบคน200,000มันกลายแล้วนี่นะ
คือว่า มันกลาย 200,000แล้วนี่นะค่อยว่าถ้าว่าไปแบบ อันให้ไปแบบซื้อแบบฟุ่มเฟือยคือเขาอะนะทุกใจ
แม่นละขนาดเฮาบ่ได้ซื้อเฮาแบบซื้อ3
อันนี้
เดือน 4 เดือนซื้อคือหนึ่งเนาะ
คิดแล้วคิดอีกจะกลับคืนไปหานั้นสี่ห้าหอบจึงได้ซื้อทุกคนไป
ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดห้องแล้วเด้อเนาะคือ
แม่น
มาก็ไปก็บ่ได้กินหยังเนาะบ่แม่นมาไปก็บ่ได้กินหยัง
พากันมาแต่งกินกินอยู่ห้องคือเก่า
<laughs> พากันมาเฮ็ดกินกินอยู่ห้องเนาะเงินหมดก็ซื้อไข่มาต้มเอาไข่สมัยนี้ก็ก่อนสิต้มได้
เออ หน่วยหนึ่ง 20,000
คันสิบ่กายล่ะ
นี่มื้อนี้ก็มีเฮ็ดตำมักแตงแล้วก็จืดซีนจืดคั่วไข่แล้วก็ต้มไข่นะโอ้ยมีแต่อาหารแซ่บๆ <laughs>
มีแต่อาหารโปรตีน
มีแต่วิตามินเดี๋ยวนี้นี่เราทุกคนอ่านเฮาไปนั่นเฮาไปซื้ออันกินก็คืออันเดียวนี่นะเนาะ <laughs> ไปซื้ออันข้าวจี้เนาะเป็นเพิ่นมาขายแต่ทางฝั่งไทยเพิ่นมา
ข้าวจี่
ตั้งบูธขายแล้วทุกคนมาลองชิมเนาะ
บ่แม่นบูธเพิ่นมาตั้งร้านขายอยู่นั่นเนาะ
มาลองชิมเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังไดอันนี้เป็นไส้หยังไส้รวมมิตร
อัน นี้
อืม อืมก็แซ่บเลยคุณเบิ่งลองกินผ่าลองผ่าเบิ่ง
อ๋อใส่รวมมิตรมีอั่วมีย่อมีย่อหมูย่ออะไรหลายอันเนาะ
หมูใหญ่
หมูเสาะหมูฝอย
หมูฝอยเอออืมอืมประมาณนี้คุณ
หลายเนาะทุกคนมื้อนี้นะมีคนมาเที่ยวหลายหลายมีคนต่างประเทศก็หลายเนาะประเทศไทยประเทศอันฝรั่งประเทศอัน
ก็แซ่บอยู่ แม่น เวียดนามเวียดนามก็มาขายเครื่องหลาย
เวียด เวียดนาม
ส่วนหลายคนขายเครื่องแม่นเวียดนามเด้พี่น้อง
มาขาย
เวียดนามคนขายหลายหลายมาขายเครื่อง แล้วก็นักท่องเที่ยวนี่ส่วนหลายจะแม่นอันคนไทยเนาะ
คนไทยกับฝรั่ง
แม่น แม่นโอ้มื้อนี้หลายเลยทุกคน
มาหลายแฮง
แต่ว่าน้องเฟซบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเพิ่นเขาเจ้ามาหลายแฮงอะนะคนก็หลายหลายขนาดบ่แม่นมื้อเทเนาะ
คันมือแท้ๆมาจะไปมัดเชือกฟางคือน้องอยู่บ้าน
ขนาด ก็สิประมาณนี้เลยเนาะทุกคนมื้อนี้เราก็พาทุกคนไปเที่ยวงานบุญเนาะด้วยงบคนละ200,000แต่ว่ากายเนาะกายคนละประมาณ300,000เนี่ยเนาะน้องบอมเนาะ
ป่านี่แหละ
โอเคนะทุกคนคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะ
เสื้อใหม่ทุกคน
นุ่งเลย
แล้วก็ได้อันนี้เนาะอันนี้เพิ่นตีมาจากเหรียญเนาะทุกคน
เพิ่นตีมาจากเหรียญเพิ่นว่า
แม่น
เฮาก็ลองซื้อเบิ่งเนาะทุกคน แล้วก็โอ้ยก่อนสิได้ซื้อนี่ก็บ่แม่นง่ายได้ต่อราคาอีก เพิ่นก็สิว่าฉันอันเพิ่นก็สิแหละ ฉันจะมาขายให้เธอแต่ครั้งเดียวนี่แหละ
ปิดร้านเลย
เว้าหยอกเว้าหยอกเนาะทุกคนเพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็ลดให้เฮาเนาะต่อราคากันเองได้เพิ่นว่าเนาะ โอเค
เนาะพี่น้องมาได้กินข้าวแลงนำกันเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงปลายสิฮอด10 โมงแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็สิขอกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะมันกลายโมงกินข้าวของเฮาแล้วโมงปกติมัน7 โมง8 โมงเนาะกินข้าวแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าบ่ได้กินข้าว <laughs> กับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อและที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาของพวกเราเนาะเพื่อที่เป็นกำลังใจและเป็นรายได้เสริมให้พวกเราสองคนเนาะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้จะขอตัวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย